บทที่ 450 ถูกฆ่าและถูกปฏิเสธ เมื่อได้ยินคำพูดของไปมู่ฟานมู่เล่งเยโว่ก็อดไม่ได้ที่จะปรับขนาดเขาให้ใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ด้วยสีหน้าสงสัยเธออดไม่ได้ที่จะถามว่าไปหยุนซีเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องของคุณจริงๆหรือ ฉันขอโทษฉันไม่มีความหมายอื่นแค่คุณสองคอนอเกินไป เธอส่ายหัวเธอพูดไม่จบประโยคอย่างสมบูรณ์ แต่ความหมายนั้นแสดงออกมาอย่างชัดเจน นั่นคือไปมู่ฟานและไปหยุนซีดูเหมือนกันมาก เหมือนฝาแฝดแม้แต่แฝดหลายคนก็ไม่มีทั้งสองคน ความคล้ายคลึงกันของพวกเขา ฉันดูเหมือนเธอมากใช่ไหม ไปมู่ฟานยิ้มเล็กน้อย วางกาแฟในมือลงปกปิดฝ่ามือที่สั่นเล็กน้อยส่ายหัวและพูดว่า ฉันได้ยินประโยคนี้จากคนรอบข้างตั้งแต่ฉันยังเด็ก จริงๆ แล้วฉันก็คิดว่ามันน่าทึ่งเหมือนกัน คนที่ไม่รู้ก็คิดว่าเราสองคนเป็นฝาแฝดกัน มูเล้งยิวไม่พูดอีกต่อไปเธอมองไปที่ใบมูแฟนอีก 2-3 ครั้งและในที่สุดก็พูดกับตัวเองว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนสองคนที่ดูคล้ายกันในโลกนี้ ยังไงก็ตามเพราะคุณไม่รู้จักฉันถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงแปลกใจเมื่อเห็นฉันเมื่อกี้นี้ ฉันไหวมู่ฟานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพูดว่าที่จริงเมื่อวานฉันนั่งอยู่หน้าทีวีและดูการแข่งขันซ้อม ฉันเห็นคุณปรากฏตัวคุณเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากเซรินใช่ไหม ทันใดนั้นการเห็นผู้คนในทีวีแน่นอนว่าฉันจะต้องประหลาดใจหากฉันปรากฏตัวต่อหน้าคุณ นั่งลงก่อนมานั่งคุยกันช้าๆ มูเล้งยิวพยักหน้าและนั่งลงตรงข้ามใบมูแฟนด้วยความสงสัยยังคงอยู่บนใบหน้าของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับปัญหานี้ต่อไป เมื่อเห็นสิ่งนี้ไปมู่ฟานแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขารู้ว่ากลยุทธ์ของเขาได้ผลแม้ว่ามู่เล่งเยโวจะมีข้อสงสัยนับหมื่นในใจ แต่เนื่องจากความสุภาพและปัจจัยอื่นๆเขาจะไม่ถามคำเหล่านี้ด้วยตนเอง มูเล้งยิวยังคงสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างไบยุนซี่และใบมูแฟนเธอยังรู้สึกว่าสองคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนคนเดียวกันแต่เธอไม่แน่ใจ เหตุผลก็ง่ายมากเช่นกันนั่นเป็นเพราะว่าไปหยุนซีเป็นศิลปินศิลปะการต่อสู้ที่มีการฝึกฝนระดับสูง และอย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้ชายในโลกนี้ไม่สามารถฝึกฝนได้ พวกเขามีเพียงพลังหยางในร่างกาย และพวกเขาไม่สามารถให้กำเนิดจิตวิญญาณการต่อสู้และพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามูเล้งยิวติดต่อกับไบยุนซี่โดยทั่วไปทุกวันแม้ว่าเธอจะมาโดยไม่ได้รับเชิญทุกครั้งแต่เธอก็ยังนั่งลงและค่อยๆดีขึ้นกับไปหยุนซี แต่มูเล้งยิวไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกันหรือไม่คำว่าเพื่อนเป็นสิ่งที่มูเล้งเยโวไม่คุ้นเคย สถานะของเธอในฐานะเจ้าหญิงเช่นเดียวกับตำแหน่งของเธอในอาณาจักรเซรินทำให้ผู้คนรอบตัวเธอต้องสาปแช่งให้มองเธอด้วยความตกตะลึงหรือไม่ก็ยกยอและประจบสอพลอเธอโดยพื้นฐานแล้วไม่มีเพื่อนแท้ที่จำเธอได้ แต่ฉันไม่คาดคิดว่าหลังจากมาที่แดเกียแล้วฉันได้เพื่อนสนิทสองคนในต่างประเทศนี้หนึ่งในนั้นคือไบรุโอลี่ลุกขึ้นและอีกคนคือไปหยุนซี หลังจากที่มูเล้งยิวฝึกฝนอย่างหนักทุกวันเธอวิ่งไปที่ป่าไผ่เพื่อฟังไบยุนซี่เล่นเปียโนไม่กี่ชิ้นราวกับว่าเธอได้ชะล้างความอ่อนล้าและความเหนื่อยล้าของเธอออกไปและกลับมามีพละกำลังอีกครั้ง เพลงฉินของไบยุนซี่มีพลังทางวิญญาณพิเศษอย่างหาที่เปรียบมิได้ซึ่งสามารถกระตุ้นเสียงสะท้อนภายในและเสียงสะท้อนทางวิญญาณของผู้อื่นได้มูเล้งยิวอยากรู้อยากเห็นมากเกี่ยวกับวิธีการนี้และได้ถามไบยุนซี่อย่างระมัดระวังไปยุนซี่เป็นคนใจกว้างมากดังนั้นเธอจึงให้โน้ตเพลงเปียโนแก่เธอและเธอพยายามเลียนแบบเป็นการส่วนตัวแต่สิ่งที่เธอเล่นไม่มีรสชาติและพลังของไปยุนซีเลยดังนั้นเธอจึงต้องยอมแพ้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังพิเศษที่ไบยุนซี่เชี่ยวชาญนั้นทรงพลังมากพลังของเพลงฝึกสังหารสามารถไล่ตามพลังวิเศษและลึกลับทุกประเภทได้โดยตรง ในการต่อสู้บนเวทีเมื่อวันนี้เพลงฟีนิกซ์เพลย์น่ากลัวยิ่งกว่ามันกวาดล้างสัตว์ประหลาดที่กลายพันธุ์โดยตรงซึ่งเปรียบได้กับจุดสูงสุดของอาณาจักร WU ซางเมื่อเพลงเปียโนออกมาดูเหมือนว่าจะกวาดล้างคู่ต่อสู้จากโลกนี้ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริงเหลือเชื่อเมื่อใดก็ตามที่มูเล้งยิวนึกถึงฉากนั้นในภายหลังเธอก็ไม่ได้ที่จะแทนที่ตัวเองในตำแหน่งสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์โดยจินตนาการว่าเธอมาที่นี่เพื่อรับนกฟีนิกซ์ของบายุนซี่แต่ไม่ว่าเธอจะคิดถึงเรื่องนี้กี่ครั้งเธอก็สามารถทำได้ไม่ช่วยมันยกเว้นข้อเดียวมีเพียงผลลัพธ์เดียวเท่านั้น และนั่นจะต้องถูกกำจัดโดยเพลงนี้เช่นเดียวกับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ตัวนั้นเว้นแต่ว่าเธอจะใช้ไพ่โฮที่แม่ของเธอทิ้งไว้ เธอก็สามารถมีพละกำลังที่จะแข่งขันกับมันได้ แต่ท้ายที่สุดนั่นไม่ใช่พลังของเธอเองแต่ด้วยความช่วยเหลือจากวัตถุแปลกปลอม ดังนั้นแม้ว่าเธอจะใช้มันเพื่อเอาชนะผู้อื่น เธอก็จะไม่รู้สึกถึงเกียรติและความสำเร็จใดๆ พลังที่ไบยุนซี่ครอบครองนั้นทรงพลังมากจนสิ้นหวัง คนอย่างมูเล้งยิวผู้หยิ่งผยองพอๆกับมูเล้งยิวต้องยอมรับความจริงที่ว่าไบยุนซี่ที่ดูอ่อนโยนและอ่อนแอแทบจะไม่ต่อสู้กับคนอื่นในเวลาปกติ อาจเป็นอัจฉริยะตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งแห่งนี้และไม่ต้องสงสัยเลยว่าองค์หญิงลำดับที่6จีซิฐานไม่เหมาะกับเธอแค่บทละครนกฟีนิกซ์ก็เพียงพอที่จะทำให้ไปหยุนซีโดดเด่นกว่าใครไม่ต้องพูดถึงว่าไปหยุนซีดูเหมือนจะเก่งด้านการวาดภาพและทักษะการเล่นหมากรุกนอกเหนือจากทักษะเปียโน การผสมผสานของทั้งสามสิ่งนี้คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไปหยุนซีอาจเกินจินตนาการของใครก็ได้ แต่เธอมีอารมณ์ที่เถียงไม่ได้แม้ว่าเธอจะมีพรสวรรค์ที่น่ากลัวแต่ดูเหมือนว่าเธอจะปฏิเสธสัญชาตญาณการต่อสู้และการฆ่าเหล่านั้นนั่งอยู่ในป่าไผ่และเล่นเปียโนทุกวันก็เพียงพอแล้วความทะเยอทะยานไม่ต้องพูดถึงการไม่ต้องการแข่งขันกับผู้อื่นเพื่อชื่อเสียงเป็นอิสระและลาออกจากโลกนี่คือสิ่งที่มูเล้งยิวชื่นชมเกี่ยวกับบายุนซี่มาโดยตลอดนี่คือคุณสมบัติที่เธอไม่มีอาจกล่าวได้ว่าทั้งสองตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเธอไม่พบใครทุกวันเวลาทะเลาะกันก็รู้สึกอึดอัดไปหมด และบายุนซี่ที่มีพลังเช่นนี้เป็นเด็กผู้ชายหรือไม่ เป็นไปได้ยังไงเด็กผู้ชายไม่สามารถฝึกฝนได้นับประสาอะไรกับพลังอันทรงพลังที่สามารถกำจัดจุดสูงสุดของอาณาจักร WU ซางนี่เป็นสามัญสำนึกที่ฝังอยู่ในหัวใจของทุกคนในโลกนี้และไม่สามารถหวั่นไหวได้ดังนั้นแม้ว่ามูเล้งยิวจะนั่งอยู่ต่อหน้าเขาเธอก็รู้สึกสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับตัวตนของใบมูแฟนแต่ตราบใดที่เธอนึกถึงพลังของขิ้นดาวที่ใบยุนซี่เชี่ยวชาญเธอทำได้เพียงปฏิเสธการคาดเดาในใจของเธอ เด็กชายที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่สามารถเป็นไปหยุนซีได้พวกเขาดูคล้ายกันมากเครื่องหมายตัวหนอนมากแต่พวกเขาไม่ใช่คนเดียวกันจริงๆ จบบทนี้บทที่451พิธีประชุมตอนที่1ในความเป็นจริงความคิดของมูเล้งยิวก็ค่อนข้างปกติเช่นกันเมื่อเทียบกับเด็กผู้ชายที่สามารถฝึกฝนพลังอันน่าตกใจที่สามารถทำลายโลกทัศน์ของทุกคนได้เธอค่อนข้างจะเชื่อว่าไปมู่ฟานและไปหยุนซีเป็นคนสองคนที่คล้ายกันมากอยู่ในขอบเขตที่รับได้ คุณบอกว่าตอนนี้มีพี่สาวสองคนที่อยู่ในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งด้วยพวกเขาควรจะเป็นพี่สาวสองคนไปรัวลี่และไปรัวเอี้ยนใช่ไหม มูเล้งยิวถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่นไปมู่ฟานทำเพลงเบาๆเรื่องแบบนี้สามารถค้นพบได้ด้วยการสืบสวนเล็กน้อยและไม่มีอะไรต้องปิดบังดังนั้นตอนนี้เพื่อให้คำพูดของเขาน่าเชื่อถือมากขึ้นเขาจึงริเริ่มที่จะบอกมูว่าเขามีพี่สาวสองคนพระจันทร์เย็น ตั้งแต่ตอนนี้เขาได้ให้ความสนใจกับการแสดงออกบนใบหน้าของมูเล้งยิวอย่างเงียบๆเพื่อที่จะสังเกตอย่างระมัดระวัง เขาถึงกับเปิดตาที่สอดรู้สอดเห็น ดังนั้นจึงสามารถจับภาพการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจบางอย่างในตัวมูเล้งยิวได้สำเร็จยูยอมรับคำอธิบายของเขาในตอนแรกและเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากผ่อนคลายไปมู่ฟานก็กลับสู่สภาพจิตใจตามปกติ ยิ้มและพูดว่า ยังไงก็ตามฉันยังไม่ได้ทักทายคุณอย่างเป็นทางการ ฉันค่อนข้างหยาบคายให้ฉันแนะนำตัวเองก่อนฉันชื่อไปมู่ฟานในความเป็นจริงฉันยังเป็นนักศึกษาอยู่ การถ่ายทอดสดเป็นเพียงงานอดิเรกของฉัน และงานพาร์ทไทม์ มู่เล่งเยโว่นั่งลงวางมือบนโต๊ะอย่างเป็นปกติและพูดเบาๆ คุณอาจรู้จักชื่อของฉันแล้วมู่เลงอเยโว่จากอาณาจักรเซรินเป็นนักรบ เธอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเสริม เนื่องจากคุณเป็นน้องชายของไบรุโอลี่คุณน่าจะอายุน้อยกว่าฉัน1 ปีหรือ2 ปี ดังนั้นคุณจึงสามารถเรียกฉันว่าซิสเตอร์ยูได้เหมือนที่คุณทำเมื่อแชทออนไลน์ ไม่เป็นไรถ้าฉันจะเรียกคุณว่ามูมูต่อไป ตามกลยุทธ์ที่เธอพบบนอินเทอร์เน็ตเมื่อชาวเน็ตพบกันแบบออฟไลน์เป็นครั้งแรก วิธีที่ดีที่สุดคือสามารถแทนที่ที่อยู่ของกันและกันบนอินเทอร์เน็ตเพื่อขจัดความลำบากใจและความไม่ชอบมาพากลของการพบกันครั้งแรกได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วลดระยะห่างอย่างรวดเร็ว พูดตามตรงแล้วนี่เป็นแฟนมีตติ้งส่วนตัว และเป็นโลกที่มีคนสองคนสำหรับแฟนๆของเชนเฮาเท่านั้น แต่มูเล้งยิวรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่า และพวกเขามักจะเล่นเกมด้วยกันการฟังเขาร้องเพลงอีกครั้งนี่เป็นความบันเทิงเดียวของมูเล้งยิวที่สามารถผ่อนคลายจิตใจของเธอได้ โอ้อย่างไรก็ตามหลังจากมาที่แดเกียเธอมีวิธีผ่อนคลายอีกวิธีหนึ่ง นั่นคือการฟังไบยุนซี่เล่นกู่ฉิน แต่เธอจะไม่ได้ยินเสียงนี้หลังจากที่เธอกลับไปหาเซรินมูเล้งยิวยังพยายามบันทึกเพลงเปียโน แต่ในการทำเช่นนั้นเธอสูญเสียความคิดทางศิลปะและเสน่ห์ของการฟังไบยุนซี่ที่ตัวเองเล่นณจุดนั้นเกือบจะเหมือนกับเพลงเปียโนทั่วไป แน่นอนเราจะได้ผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อเราคุยกัน ไปมู่ฟานส่ายหัวเบาๆมองไปที่มู่เล่งเยโว่ด้วยมือข้างหนึ่งที่คางของเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม พูดถึงเรื่องนี้แม้ว่าฉันจะเดาว่าคุณเป็นนักรบแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเจ้าหญิงที่มีชื่อเสียงเซรินมันทำให้ฉันประหลาดใจจริงใจจริง แม้ว่าไบมูแฟนจะติดต่อกับโลกแห่งนักรบในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาได้เรียนรู้สามัญสำนึกมากมายเกี่ยวกับโลกแห่งนักรบรวมถึงปรมาจารย์ระดับสูงของนิกายและประเทศต่างๆในยุคปัจจุบันลูกชายของเทียนเจี้ยวและอื่นๆและมูเล้งยิวเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของเซรินก่อนที่อีกฝ่ายจะมาที่แดเกียในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนเขาเคยได้ยินชื่อมูเล้งยิวมาก่อน คุณและฉันไม่จำเป็นต้องพิจารณาประเด็นเรื่องตัวตน แค่ปฏิบัติกับฉันเหมือนชาวเน็ตธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ต้องกังวลมากเกินไปฉันไม่สนใจเรื่องเหล่านั้น มูเล้งยิวจ้องเข้าไปในดวงตาของใบมูแฟน ในอาณาจักรเซรินเนื่องจากตัวตนของเธอมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะหาเพื่อนแท้ เธอไม่ต้องการให้ใบมูแฟนระมัดระวังตัวและหวาดกลัวเพราะสถานะของเขาในฐานะเจ้าหญิง และเขาก็ระมัดระวังที่จะไม่ทำให้เธอขุ่นเคืองเมื่อเขาพูดเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่แย่ลง ไปมู่ฟานเข้าใจได้ทันทีว่ามู่เล่งเยโว่หมายถึงอะไร และพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันรู้ซิสเตอร์เยโว่ มูเล้งยิวสังเกตใบหน้าของใบมูแฟนและพบว่าใบหน้าของเขาเป็นปกติดี และเขาไม่ได้มีความรู้สึกระแวดระวังขนาดนั้น ดังนั้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจ ทันใดนั้นเธอก็จำบางสิ่งได้และพูดว่า อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราพบกัน ฉันได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆซึ่งสามารถถือเป็นของขวัญการประชุมได้ เมื่อพูดเช่นนั้นมู่เล่งเยโว่ก็หยิบกล่องของขวัญเล็กๆออกมาจากถุงเล็กๆที่ผูกรอบเอวของเธอวางมันลงบนโต๊ะแล้วผลักมันเบาๆไปด้านหน้าของไปมู่ฟาน ชุดสีดำของเธอไม่มีกระเป๋าและการใส่กระเป๋าเป้ก็ดูไม่สวยงามนักดังนั้นเธอจึงเลือกวิธีนี้เพื่อพกพาสิ่งแปลกปลอมเท่านั้น ไปมู่ฟานมองดูถุงผ้าสีดำที่ผูกรอบเอวของมู่เล่งเยว่อย่างอยากรู้อยากเห็นจากนั้นมองไปที่กล่องของขวัญตรงหน้าเขาและเปรียบเทียบตัวเองเขาสรุปว่ากล่องของขวัญดูเหมือนจะใหญ่กว่าถุงใบเล็กมากหลังจากสรุปฉันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่านี่คือกระเป๋าอวกาศที่จำเป็นในนิยายแฟนตาซีในตำนาน นี่ไม่ใช่การคาดเดาแบบสุ่มของใบมูแฟนรูปลักษณ์ของกระเป๋าใบเล็กแทบไม่เปลี่ยนไปเลยทั้งก่อนและหลังแกะกล่องของขวัญต้องมีบางอย่างผิดปกติกับมันไม่มีที่ให้เขารู้สึกงงงวยและประหลาดใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยได้ยินหรือเห็นสิ่งนี้มาก่อนจะเห็นได้ว่าวิธีการวิเศษที่สามารถขยายพื้นที่ภายในได้นั้นไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดามีเพียงราชวงศ์มูเล้งยิวเท่านั้นที่สามารถมีได้หนึ่งคนและครอบครัวของเขามีสองคนน้องสาวของฉันยูคิวอินจูและแม้แต่เจ้าหญิงจีซิฐานคนที่6ที่ฉันพบในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งประสบการณ์ก็ไม่มีสมบัติเช่นกระเป๋าอวกาศ แน่นอนความคิดเล็กๆน้อยๆในใจของฉันจะไม่แสดงออกมาโดยธรรมชาติและนั่นจะเป็นการไม่สุภาพเกินไปไปมู่ฟานขอบคุณเขาจากนั้นหยิบกล่องของขวัญและเปิดมันต่อหน้า เมื่อเปิดของขวัญผู้คนมักมีความรู้สึกยินดีอย่างประหลาดซึ่งมาจากความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่รู้จักและความคาดหวังเล็กน้อยจากความรู้สึกประหลาดใจนั้นไปมู่ฟานไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามู่เล่งเยโวจะนำของขวัญมาให้เขาดังนั้นเขาจึงตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งที่อยู่ในกล่อง เมื่อบรรจุภัณฑ์ด้านนอกถูกเปิดออกทีละชั้นในที่สุดของขวัญที่อยู่ข้างในก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตาเขาไปมู่ฟานมองดูอย่างตั้งใจและอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจนี่คือกล่องดนตรี ฉันเห็นว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นกล่องดนตรีที่สวยงาม และมันก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากจากรูปลักษณ์ที่สวยงามของมันยืนอยู่ด้านบนของกล่องดนตรีเป็นคนตัวเล็กที่เหมือนจริงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในมุมที่90องศาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเต้นเหมือนหงส์ ฉันคิดว่ามูมูคุณน่าจะสนใจดนตรีและสิ่งอื่นๆมากเดิมทีฉันอยากจะให้กีตาร์คุณเพื่อที่ฉันจะได้ฟังคุณเล่นมันทุกครั้งระหว่างการถ่ายทอดสดแต่ไม่สะดวกที่จะนำมันมาดังนั้นในท้ายที่สุดฉันเลือกสิ่งนี้แต่ฉันไม่ได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ดวงตาของมู่เล่งเยโว่จับจ้องมาที่เขามือข้างใต้กำแน่นอย่างช่วยไม่ได้ บทที่452พิธีประชุมตอนที่2มูเล้งยิวไม่ได้โกหกเช่นกันเมื่อพบกับชายหนุ่มที่เธอสนใจเป็นครั้งแรกแบบออฟไลน์จำเป็นต้องให้ของขวัญการประชุมเพื่อเพิ่มความปรารถนาดีให้กับเธอแน่นอนว่าเธอต้องเตรียมอย่างรอบคอบ และสำหรับเรื่องของของขวัญการประชุมที่ดีกว่าคืออะไรเธอพยายามอย่างหนักเป็นเวลานานในการเลือกและแม้แต่ตรวจสอบกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องมากมายบนอินเทอร์เน็ต ในที่สุดเธอพบว่าโดยพื้นฐานแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ชอบของเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักบวกกับองค์ประกอบของดนตรีเธอจึงเลือกกล่องดนตรีสุดประณีตนี้เป็นของขวัญให้มูมู มูเล้งยิวไม่รู้จะทำอย่างไรถ้ามูมูไม่พอใจกับของขวัญชิ้นนี้แต่เธอจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอน เมื่อมองไปที่กล่องดนตรีและที่มูเล้งยิวซึ่งกำลังมองมาที่เขาอย่างมีความหวังใบมูแฟนก็ตกตะลึงเล็กน้อย ในโลกที่กลับหัวกลับหางใบนี้มันควรจะเป็นเรื่องปกติที่เด็กผู้ชายจะรับกล่องดนตรีเป็นของขวัญแต่ในสายตาของคนธรรมดาอย่างเขาการรับกล่องดนตรีด้วยตัวเองนั้นค่อนข้างจะงุ่มง่าม แต่ถ้าไม่คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้คุณภาพและคุณภาพของกล่องดนตรีที่อยู่ตรงหน้าฉันนั้นดีที่สุดจริงๆเมื่อพิจารณาจากทรัพยากรและสถานะทางการเงินของมูเล้งยิวแล้วคาดว่ากล่องดนตรีนี้ยังคงเป็นกล่องดนตรีที่ทำขึ้นเองและคนส่วนใหญ่ไม่สามารถซื้อได้มาถึง ดังนั้นจากมุมมองของการชื่นชมความงาม ไปมู่ฟานจึงคิดว่ากล่องดนตรีนี้ค่อนข้างดี หากเป็นในโลกปกติเขาอาจพิจารณาให้กล่องดนตรีแบบนี้กับคู่ครองในอนาคตของเขาด้วย และเธอควรจะมีความสุขมาก เมื่อความคิดเหล่านี้แอลวบอเข้ามาในหัวของเขา ไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและพูดว่า ฉันชอบกล่องดนตรีนี้มากขอบคุณซิสเตอร์หยูในการสื่อสารระหว่างผู้คนทักษะพื้นฐานบางอย่างยังมีความจำเป็น ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าความฉลาดทางอารมณ์ ดังนั้นในเวลานี้แน่นอนว่าไปมู่ฟานไม่สามารถพูดความรู้สึกที่แท้จริงของเขาออกมาได้ และเขาก็ไม่ได้ไม่ชอบกล่องดนตรีนี้จริงๆมันดีมากและเมื่อเขากลับถึงบ้านเขาจะเอามันไว้ที่บ้านเพื่อเป็นของตกแต่งที่สวยงาม ถอยออกมาอีกก้าวเพราะนี่คือหัวใจของผู้อื่นและอารมณ์หรือเหตุผลก็ไม่สามารถทำร้ายจิตใจของผู้อื่นได้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกสีขาว คุณก็ควรบอกว่าคุณชอบมันในเวลานี้ แม้ว่าจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยกับไปมู่ฟานเสมอเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างมุมมองโลกกลับหัวกับโลกปกติ แต่เขาอยู่ในโลกนี้มานานและเกือบจะชินกับความเข้าใจผิดเหล่านี้แล้ว และบางครั้งเขาก็รู้สึกขบขันกับความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ มันดีถ้าคุณชอบ มูเล้งยิวถอนหายใจด้วยความโล่งอกและแสดงรอยยิ้มทันที และอารมณ์ของเธอก็มีความสุขมากขึ้นอย่างอธิบายไม่ได้ นอกเหนือจากความก้าวหน้าอย่างมากในการบ่มเพาะพลัง หรือปรับปรุงความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับดาว of Supernatural Power ให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นมีไม่กี่สิ่งที่ทำให้มูเลงยิวมีความสุขไม่ต้องพูดถึงคนอื่นที่ยอมรับเธอ ของขวัญที่ถูกส่งออกไปและคำชมเชย แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้สามารถทำให้ฉันมีความสุขได้นอกเหนือจากการฝึกฝนขั้นสูง อารมณ์แบบนี้มันน่าทึ่งจริงๆ ไปมู่ฟานกระพริบตาเขาอ่านถูกกว่ามู่เล่งเยโว่หัวเราะ แม้ว่ามันจะจากไปในพริบตาแต่เธอก็ยิ้มได้ สิ่งนี้ไม่สามารถทำให้ใบมูแฟนไม่ต้องแปลกใจในสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเห็นมู่เล่งเยโว่เกือบทุกวัน แต่เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ยิ้มเลย แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การม้วนปากธรรมดาธรรมดาของเธอก็ตาม มูเล้งยิวมีใบหน้าเย็นชาตลอดทั้งวันแสดงอารมณ์เย็นชาที่คนแปลกหน้าไม่ควรเข้าไป และเธอเข้มงวดมากในการพูดและทำสิ่งต่างๆประกอบกับสถานะของราชินีเซรินมักได้ยินว่ามีไม่กี่คนที่กล้าเข้าใกล้เธอ แน่นอนว่าใบมูแฟนเองก็เป็นข้อยกเว้นเขามักจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาจากโลกของนักรบอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจึงไม่มีความรู้สึกมากนักเกี่ยวกับตัวตนของมูเล้งยิวเขาสามารถทักทายได้ แต่ช่วงหลังเธอมาบ่อยจนเขาไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ถ้าคนอื่นเห็นสถานะของทั้งสองคน พวกเขาอาจจะคิดว่าพวกเขาคุ้นเคยกันดี แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะรู้จักกันเพียงหนึ่งสัปดาห์ เธอนั่งลงและฟังเปียโนและเขาเล่นเปียโนมูเล้งยิวจะจากไปหลังจากฟังเพลง2-3เพลงแล้วมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ นั่นคือช่วงเวลาทั้งหมดระหว่างพวกเขาสองคน มากที่สุดมูเล้งยิวชักชวนให้เขาเข้าร่วมในการต่อสู้ซ้อม หลังจากที่เขาปฏิเสธเขาจะหุบปากและหยุดพูด มูเล้งยิวดูสวยทีเดียวเมื่อเธอยิ้มบางทีอาจเป็นเพราะเธอมักจะเย็นชา แต่รอยยิ้มที่เบ่งบานในขณะนี้มีความรู้สึกประหลาดใจเหมือนภูเขาน้ำแข็งละลาย น่าเสียดายที่เนื่องจากนิสัยของหญิงสาวคนนี้ เธอไม่ได้ยิ้มบ่อยนัก ดังนั้นในเวลานี้เธอจึงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นก็กลับสู่ท่าทางเย็นชาตามปกติ แต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ในใจของไปมู่ฟานฉันประทับใจมาก เขาเก็บกล่องดนตรีเงยหน้าขึ้นมองมู่เล่งเยโว่ที่อยู่ตรงข้ามเขา แล้วเปลี่ยนหัวข้อทันที พูดถึงเรื่องนี้เราทั้งคู่ควรจะไปด้วยกันไหม วันนี้ฉันมาที่นี่และฉันได้เลี้ยงคุณจริงๆซิสเตอร์อยู่พบปะและทักทาย ของขวัญการประชุมสำหรับฉัน มูเล้งยิวผงะเล็กน้อยด้วยความรู้สึกคาดหวังและความประหลาดใจในใจของเธอ เช่นเดียวกับที่ใบมูแฟนไม่ได้คาดหวังว่าเช่าซิยูจะนำของขวัญการประชุมมาให้เขามูเล้งยิวก็ไม่ได้คาดหวังว่ามูมูจะเตรียมของขวัญการประชุมสำหรับตัวเธอเองเช่นกัน เช่นเดียวกับที่ใบมูแฟนพูดพวกเขาสองคนต้องการที่จะไปด้วยกัน ใช่นี่สำหรับคุณไปมู่ฟานยิ้มและหยิบกล่องของขวัญขนาดเล็กออกมาจากร่างกายของเขาและมอบให้ บรรจุภัณฑ์ของกล่องของขวัญนี้ไม่ได้สวยงามเหมือนของมูเล้งยิวในตอนนี้และขนาดก็เล็กกว่าวงกลมทั้งหมดด้วยแต่มูเล้งยิวดูเหมือนจะเผชิญกับของขวัญล้ำค่าอย่างยิ่งและรับมันอย่างเคร่งขรึมและพูดว่าจากนั้นฉันจะแกะมันออกมาเปิดแล้วเธอแทบรอไม่ไหวที่จะแกะกล่องของขวัญออกเผยให้เห็นของขวัญข้างใน นั่นคือซองพื้นผิวเป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือนสีของน้ำทะเลทะเลม้วนตัวเป็นเกลียวคลื่นและปลาจะกระโดดขึ้นจากน้ำเป็นครั้งคราวซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ซองทั้งหมดทำเองทั้งหมดทั้งออกแบบและผลิตถุงผ้าด้านนอกและเครื่องเทศในนั้นฉันใส่มันเองหากสวมใส่ติดตัวจะทำให้จิตใจสดชื่นมันจะช่วยการเพาะปลูกของคุณไปมู่ฟานอธิบาย เมื่อได้ยินเช่นนี้มูเล้งยิวหยิบซองขึ้นมาและดมมันเบาๆกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนธรรมชาติโชยมาทำให้เธอต้องเหล่ตาเธออดไม่ได้ที่จะมองไปมู่ฟานที่นั่งอยู่ตรงข้ามระยิบระยับไปในตัว น้ำหอมกลิ่นนี้คล้ายกับยาดับกลิ่นบนร่างกายของมุ่งมู่เธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมนี้แทบจะทันทีที่ก้าวเข้าไปในกุฏิมันเป็นธรรมชาติมากและไม่ฉุนเลยมันทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและสมองปลอดโปร่งขึ้น บทที่ 453 การกระทำตอนที่ 1ขอบคุณครับผมจะเก็บไว้อย่างดีรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของมูเล้งยิวอีกครั้งและเธอผูกซองไว้รอบเอวของเธอตรงจุดนั้นและรวมเข้ากับกระเป๋าใบเล็กที่ดูเหมือนจะเป็นกระเป๋าอวกาศพูดได้เหมาะเจาะทีเดียว เธอพอใจกับซองนี้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ยินว่าซองนี้ทำโดยใบมูแฟนเองเธอรู้สึกประหลาดใจเต็มเปี่ยมไม่มีของขวัญใดที่ใส่ใจมากไปกว่าของที่ทำด้วยมือ สำหรับประโยคสุดท้ายที่ใบมูแฟนกล่าวว่าอาจเป็นประโยชน์สำหรับการบ่มเพาะมูเล้งยิวไม่ได้จริงจังกับมันเธอเดาว่าไปมู่ฟานอ่านบทความบนอินเทอร์เน็ตและเข้าใจผิดคิดว่าการเพิ่มเครื่องเทศจะช่วยให้นักรบฝึกฝนได้แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น ในความเป็นจริงใบมูแฟนไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระซองนี้สามารถช่วยมูเล้งยิวฝึกฝนได้จริงๆ เพราะอย่างที่เขาพูดเองเครื่องเทศทั้งหมดในซองได้รับการคัดเลือกและใส่โดยเขาอย่างระมัดระวังและพิจารณาว่าเฉาซีอยู่ควรเป็นนักรบเพื่อให้ซองนี้ไม่เพียงมีรูปลักษณ์ที่สวยงามแต่ยังมีบางอย่างสำหรับความช่วยเหลือที่มีประโยชน์และใช้งานได้จริงของนักรบเขาใช้เวลาคิดเรื่องนี้อยู่พักใหญ่และในที่สุดก็คิดวิธีได้นั่นคือแบ่งพลังงานอย่างที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งที่เขามีและเก็บไว้ในซองดังนั้นตราบใดที่เขาฝึกฝนเพื่อซีเยโวพลังอย่างที่เก็บไว้ในซองจะค่อยๆแยกออกช่วยให้เธอปรับปรุงการฝึกฝนของเธออย่างเงียบๆไปมู่ฟานรู้สึกว่าเขามีความคิดที่ยอดเยี่ยมแต่เพิ่งรู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะนำไปใช้ในท้ายที่สุดด้วยความช่วยเหลือของพลังทางจิตวิญญาณและพลังทางจิตพลังงานอย่างสีทองที่ตายแล้วในตันเถียนตอนล่างได้รับการกระตุ้นและเก็บไว้ในอุปกรณ์แก้วจากนั้นจึงนำอุปกรณ์แก้วมาใส่ในซองเหตุผลที่เล้งยูได้กลิ่นน้ำหอมของใบมูแฟนในซอง แต่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ไปมู่ฟานแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงและปฏิญาณว่าจะทำเพียงครั้งเดียวและจะไม่ทำอีก และแน่นอนว่าเขาไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ได้เขาทำได้เพียงกล่าวถึงทั่วไปและไม่พูดอะไรมากเมื่อมูเล้งยิวค้นพบความงามของซองนี้เมื่อเธอฝึกฝนในอนาคตเธอจะนึกถึงสิ่งที่เขาพูดในวันนี้โดยธรรมชาติและเธอจะสามารถรู้ว่าเธอพูดอะไรเพื่อที่เธอจะได้ไม่สับสน หลังจากที่ทั้งสองทักทายกันบรรยากาศก็กลมกลืนกันมากขึ้นหลังจากที่บริกรชายเสิร์ฟกาแฟและเครื่องดื่มให้มู่เล่งเยว่แล้วทั้งสองก็พูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของกันและกันเหมือนเพื่อนเก่า มูเล้งยิวไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเธอจึงจิบกาแฟร้อนๆโดยตรงมองไปที่ใบมูแฟนที่นั่งอยู่ตรงข้ามแล้วถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่ายังไงก็ตามมูมูคุณมักจะทำอะไรนอกจากมีชีวิตอยู่ออกอากาศมันไม่มีอะไรพิเศษแค่อ่านหนังสือและเรียนหรือฝึกเล่นเปียโนท้ายที่สุดฉันยังเป็นแค่นักเรียนและขอบเขตกิจกรรมของฉันก็มีจำกัดไปมู่ฟานยักไหล่และถามด้วยรอยยิ้มพี่สาวเยโวแล้วคุณล่ะ ชีวิตของนักรบมันน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมเขาปลอมตัวเป็นอย่างดีและสังเกตอยู่เสมอว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดาแม้ว่าเขาจะมีน้องสาวของนักศิลปะการต่อสู้สองคนและลูกพี่ลูกน้องของนักศิลปะการต่อสู้ในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องนักศิลปะการต่อสู้มากนักความปรารถนาที่เขารู้สึกได้แสดงออกมาในขณะนี้ไปมู่ฟานรู้สึกว่าโลกนี้ติดค้างชายผมทองตัวน้อยคนหนึ่ง อันที่จริงชีวิตประจำวันของนักรบก็น่าเบื่อและน่าเบื่อมากอย่างน้อยก็สำหรับฉันทุกวันคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งขึ้นเรียนรู้จากนักรบคนอื่นๆเพื่อฝึกฝนทักษะของตัวเองวันแล้ววันเล่าอันที่จริงแล้วมันเกือบจะเหมือนกับที่คุณอ่านและศึกษาทั่วไปมันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการพัฒนาของคุณทักษะมูเล้งยิวส่ายหัวของเธอเบาๆใบหน้าของเธอสงบเหมือนน้ำ ใบมูแฟนมีความรู้สึกลึกๆสำหรับประเด็นนี้ตอนนี้เขาเป็นผู้ฝึกฝนที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการฝึกฝนการบ่มเพาะกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นและถ่ายโอนพลังวิญญาณในร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พลังวิญญาณเติบโตอย่างต่อเนื่องกระบวนการนี้น่าเบื่อมากแค่ทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆแล้วเกมจะสนุกได้อย่างไร มีเพียงการรู้สึกถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องและการพัฒนาของพลังทางจิตวิญญาณและความแข็งแกร่งทางร่างกายตลอดเวลาเท่านั้นเราจึงจะสามารถฝึกฝนต่อไปได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพูดถึงเรื่องนี้การแข่งขันซ้อมเมื่อวานน่าเสียดายจริงๆฉันไม่เห็นคุณต่อสู้กับน้องสาวของฉันและอุบัติเหตุแบบนั้นก็เกิดขึ้นมูเล้งยิวพยักหน้าอย่างเงียบๆเธอให้ความสำคัญกับการซ้อมกับไบรุโอลี่และวางแผนที่จะบังคับให้ไบรุโอลี่เต็มกำลังในการซ้อมนั้นเพื่อต่อสู้อย่างเต็มที่แต่เธอไม่คาดคิดว่าในท้ายที่สุดมันจะจบลงด้วยสิ่งนั้นซึ่งทำให้เธอเสียใจมากทีเดียวและเธอจะกลับมาที่เซรินในอีกไม่กี่วัน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสนามประลองเมื่อวานไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไปและวันนี้ก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ก่อให้เกิดความโกลาหลในโลกภายนอก ไม่ใช่แค่แดเกียเท่านั้นแต่ตอนนี้ทั้งโลกกำลังถกเถียงกันเรื่องนี้และเกิดความโกลาหล ท้ายที่สุดนี่เป็นการโจมตีที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งในแดเกียมันดึงดูดความสนใจของผู้คนจริงๆบางคนถึงกับขุดคุยเบื้องหลังของนิกายพระจันทร์สีเลือดซึ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจฉันแค่รู้สึกว่าองค์กรนี้กล้าหาญจริงๆถึงขนาดกล้าดึงหางเสือของแดเกียหนึ่งในมหาอำนาจมันคือการติดพันความตายจริงๆโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใครคิดว่านิกายพระจันทร์สีเลือดที่ผุดขึ้นมาอย่างกระทันหันจะไม่เป็นไรหลังจากที่ทำให้แดเกียไม่สามารถก้าวลงจากตำแหน่งได้หลายคนยังเดาแบบติดตลกว่าองค์กรนี้จะอยู่รอดได้กี่วัน เท่าที่ใบมูแฟนรู้จนถึงตอนนี้ผู้คนจำนวนมากถูกระดมพลแต่เช้าตรู่เพื่อกำจัดกลุ่มของบลัดมูนเซ็กที่ซุ่มซ่อนอยู่ในแดเกียและพวกเขาก็จับส้นเท้าได้แล้วน้องสาวสองคนของเขาอยู่ที่นี่ภายในทีมที่ไปกำจัด ใบมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะหันศีรษะมองออกไปนอกหน้าต่างไปยังทิศทางในเขตชานเมืองตะวันออกคาดเดาเวลาได้ในเวลานี้อีกฝ่ายอาจเริ่มเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหม ในถนนลิงเกียนในเขตชานเมืองทางตะวันออกผู้คนที่อยู่รอบๆถนนต่างรู้สึกแปลกแยกโดยไม่รู้ตัวในเวลานี้ถนนว่างเปล่าและดูเยือกเย็นมาก ที่หน้าร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของแดเกียล้อมร้านอย่างเงียบๆโดยปิดกั้นทางเข้าและออกทั้งหมด ประตูร้านฮาร์ดแวร์ถูกล็อกและยังมีบันทึกการย้ายร้านอยู่และมีข้อมูลติดต่อซึ่งดูเหมือนจะเป็นความจริงแต่ทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันเข้าใจแล้วว่าเจ้าของที่แท้จริงของร้านฮาร์ดแวร์นี้จากไปนานแล้วเสียชีวิตมันถูกครอบครองโดยผู้คนจากบลัดมูนเซ็กและใช้เป็นที่ตั้งหลักชั่วคราว เพื่อค้นหาข่าวนี้คนของทีมสืบสวนหมายเลขหนึ่งใช้เวลาทั้งคืนเท่านั้นและเวลาที่เหลือส่วนใหญ่คือการยืนยันสถานะของบุคลากรที่ฐานนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกและพยายามจับให้ได้ทั้งหมดสมาชิกของบลัดมูนเซ็กปลาบางตัวเล็ดรอดตาข่ายและวิ่งหนีไปประสิทธิภาพแบบนี้เรียกได้ว่าน่าเกรงขาม บทที่ 454 การกระทำตอนที่ 2ผู้รับผิดชอบการดำเนินการนี้คือนักศิลปะการต่อสู้ชื่อเว่ยรุโอยุนซึ่งเป็นนักศิลปะการต่อสู้ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรซิงซิ่วเช่นเดียวกับนักรบของอาณาจักรซิงซิ่วธรรมดาอีกหลายสิบคนและอาณาจักร WU ซังที่มาที่นี่เพื่อดูที่เกิดเหตุและสัมผัสทักษะของพวกเขาสำหรับรุ่นน้องทีมนี้ก็เรียกได้ว่าหรู จะเห็นได้ว่าผู้บริหารระดับสูงของไดเกียให้ความสำคัญกับการดำเนินการนี้มากเพียงใดเมื่อได้ยินว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุเมื่อวันนี้ได้รับการรายงานไปยังพระราชวังจักรพรรดินีจี้หยาเฟิงโกรธมากและออกคำสั่งประหารเป็นการส่วนตัวซึ่งต้องทำภายใน1สัปดาห์กำจัดสมุนทั้งหมดของบลัดมูนเซ็กที่ซุ่มซ่อนอยู่ในไดเกียจากนั้นขั้นตอนต่อไปคือทำลายฐานสำนักงานใหญ่ขององค์กรนี้และกำจัดบุคลากรระดับสูงทั้งหมดคำสั่งของราชินีออกมาแล้วดังนั้นคนข้างล่างจึงไม่สนใจมันนอกจากนี้พวกเขายังโกรธมากกับการกระทำของบลัดมูนเซ็กองค์กรนี้กล้าหาญเกินไป เว่ยรูโอยุนดูเคร่งขรึมเธอหันศีรษะและสบตากับสหายอื่นๆอีกหลายคนซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรซิงซิ่วจากนั้นจึงออกคำสั่งดำเนินการบูมเกือบจะในทันทีที่เธอพูดจบพลังเหนือธรรมชาติจำนวนนับไม่ถ้วนระเบิดออกมาและพวกมันทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาร้านฮาร์ดแวร์พลังเวทมนต์ทุกชนิดตื่นตาตื่นใจและความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวของพลังเวทมนต์ก็ปะทุขึ้นโจมตีร้านฮาร์ดแวร์ทั้งหมดโดยตรงมันถูกทุบจนแหลกละเอียดแม้แต่ร้านเสื้อผ้าและร้านอาหารที่อยู่ถัดไปก็ได้รับผลกระทบและพวกมันก็ถูกบดขยี้กับพื้นด้วย ครู่หนึ่งกรวดนับไม่ถ้วนเป็นเหมือนกระสุนหมุนและยิงออกไปในอากาศด้วยความเร็วสูงและมีฝุ่นปกคลุมดวงตาเป็นไปได้ว่าหากฝูงชนในบริเวณนี้ไม่ได้รับการอพยพล่วงหน้าแค่การระเบิดของพลังดังกล่าวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก นักศิลปะการต่อสู้ได้เปิดใช้งานพลังเวทมนต์ของเขาและจู่ๆก็มีลมกระโชกแรงขึ้นจากอากาศพัดเอาฝุ่นที่บดบังการมองเห็นของเขาออกไปในพริบตาทุกคนตั้งใจดูซากปรักหักพังซึ่งเคยเป็นร้านฮาร์ดแวร์และเห็นว่าร้านฮาร์ดแวร์หายไปหมดแล้วมันมีอยู่จริงและแม้แต่พื้นดินก็ถูกคลื่นพลังเหนือธรรมชาติพังทลายลงมาแต่ราวกับถูกโจมตีโดยไม่ได้ตั้งใจห้องใต้ดินลับที่อยู่ด้านล่างก็ถูกเปิดโปง ดูเหมือนจะมีผู้คนจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ในห้องใต้ดินแต่หลังจากการระเบิดของพลังเหนือธรรมชาติอย่างกระทันหันในตอนนี้พวกเขาส่วนใหญ่ตกใจแทบตายและความตายของพวกเขาก็อธิบายไม่ได้บางทีจนกระทั่งพวกเขากำลังจะตายคนกลุ่มนี้ยังคงยิ้มและพูดคุยกันจากนั้นพวกเขาก็ถูกคลื่นพลังเวทมนต์พรากไปในเสี้ยววินาทีต่อมากลายเป็นศพ ผู้คนที่เหลือที่ยังมีชีวิตอยู่เต็มไปด้วยความตกใจและความโกรธแต่พวกเขารอดชีวิตจากการระเบิดของพลังเหนือธรรมชาติในตอนนี้และเงยหน้าขึ้นมองด้วยความโกรธในขณะนี้ต้องการที่จะล้างแค้นให้กับสหายที่ตายไปของพวกเขาแต่พวกเขาเห็นผู้คนอย่างรวดเร็วรอบๆพวกเขา นักรบจากเกรเซียทุกคนแสดงความผันผวนที่น่ากลัวผู้นำคือนักรบจากดินแดนเซินเมนมีนักรบหลายคนจากจุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งดวงดาวและมีนักรบธรรมดาเกือบ100คนจากอาณาจักรแห่งดวงดาวและอาณาจักร WU ซังทันใดนั้นจิตใจของฉันก็ว่างเปล่าและมือและเท้าของฉันก็เย็น เว่ยรูโอยุนดึงดาบยาวของเธอออกเดินไปข้างหน้าด้วยใบหน้าเย็นชาและพูดอย่างเย็นชาราชินีสั่งว่าถ้าคุณสามารถจับมันได้ทั้งเป็นคุณจะถูกจับทั้งเป็นแต่ถ้าคุณพบใครที่ขัดขืนคุณจะฆ่ามันโดยทันที ที่ด้านหลังคนอื่นๆไม่สามารถรอได้ตามคำพูดของเว่ยรุโอยุนพวกเขารีบไปหาสมาชิกที่เหลือของบลัดมูนเซ็ก ทีละคนใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเฉยเมยผู้คนของมูนเซ็กระบายความโกรธของพวกเขา เมื่อเห็นเช่นนี้กลุ่มสมาชิกบลัดมูนเซ็กไม่เพียงแต่ไม่ยอมจำนนด้วยความสิ้นหวังแต่อย่างน้อยก็ต้องการเอาชีวิตรอดพลังเหนือธรรมชาติระเบิดขึ้นและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็พุ่งออกมาจากหว่างคิ้วยูยานเช่นยืนอยู่บนหัวของ WU ฮุนจ้องมองไปที่กลุ่มสมาชิกบลัดมูนเซ็กด้วยสายตาเย็นชาและรีบวิ่งไปข้างหน้าพร้อมกับ WU ฮุนพระเจ้าโจมตีอย่างรุนแรง ทันทีที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันสถานการณ์การต่อสู้ฝ่ายเดี่ยวก็ก่อตัวขึ้นทันทีเมื่อนักรบของเกรซเซียเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ผู้นำของนักรบแห่งดีวายเกตได้นำทีมและนักรบที่เหลืออยู่บนจุดสูงสุดของสตาเรียมได้ประสานการปิดล้อมนอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังอยู่ในเมืองศูนย์กลางของอาณาจักรเซียอันยิ่งใหญ่อย่างเซชิงอและไม่มีใครแอบรู้ว่ามีแบ็คแฮนด์กี่คนที่เฝ้าดูการเคลื่อนไหวที่นี่ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วเมื่อพวกเขาพบร้านฮาร์ดแวร์นี้เมื่อคืนนี้ชัยชนะก็คือก่อตั้งขึ้นแล้วและพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะแพ้ได้หากต้องการ ในไม่ช้าเมื่อสมาชิกของบลัดมูนเซ็กล้มลงเหลือเพียงไม่กี่คนที่ต้องต่อต้านอย่างดื้อรั้นแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ได้ไม่นาน ดวงตาของเว่ยรุโอยุนมักจะจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังซึ่งสวมหมวกกลมสีดำบริสุทธิ์และชุดสีเขียวอ่อนที่สวยงามมีอารมณ์ที่สง่างามราวกับว่านี่ไม่ใช่สนามรบแต่เป็นฉากของลูกบอลอาวุโส ตามข้อมูลที่ทีมสอบสวนได้รับสตรีผู้สง่างามสวมหมวกกลมสีดำเป็นหนึ่งในผู้นำของบลัดมูนเซ็กในครั้งนี้จากปากของบุคลากรนอกนิกายหลายคนที่ถูกจับตัวเป็นคนคนนี้ชื่อว่าเต้ามู่อยู่ชายที่แข็งแกร่งเทียบได้กับสตาเรียมเธอเป็นคนที่แอบวางแผนโจมตีอารีนาเมื่อวานนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีคนรับผิดชอบอีก2คนที่ทำหน้าที่อย่างเงียบๆข้างนอกน่าเสียดายหากเวลาไม่กระชั้นชิดนักเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนในร้านฮาร์ดแวร์นี้ระแวงพวกเขาทำได้เพียงฉวยโอกาสและดำเนินการอย่างรวดเร็วมันช่างน่าสมเพช เราไม่สามารถจับพวกเขาทั้งหมดได้ในคราวเดียวแต่อีก2คนที่เหลือไม่น่าจะสร้างความแตกต่างได้มากหลังจากใช้เวลามากขึ้นในการสืบสวนและติดตามพวกเขาสามารถค้นพบและฆ่าได้ไม่ช้าก็เร็ว ในขณะที่สมาชิกหลายคนของบลัดมูนเซ็กล้มลงในที่สุดเต๋าโมยูก็ดูเหมือนจะไม่สามารถนั่งนิ่งได้เธอคว้าโอกาสอย่างใจเย็นและเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันเรียกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นเซเบิลสีขาวและพลังของจิตวิญญาณแห่งบรรพกาลก็ปะทุขึ้นพัดนักรบผู้ยิ่งใหญ่เซี่ยหลายคนที่ออกมาข้างหน้าจากนั้นหนีไปไกลเหมือนผี เราจะไปที่ไหนด้วยความเย็นชาเว่ยรุโอยุนจ้องมองอีกฝ่ายเป็นเวลานานเขาจะปล่อยให้อีกฝ่ายหนีไปภายใต้สายตาของทุกคนในเวลานี้ได้อย่างไรในขณะนี้เธอเคลื่อนไหวทันทีโดยไม่ลังเลเพียงเพื่อที่จะเห็นจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอกระโดดออกมามันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ไปเจอและบนหัวของไปเจอมีวิญญาณบรรพกาลที่ทรงพลังของเว่ยรุโอยุนจ้องมองที่เต๋าโมยูอย่างเย็นชาและทันทีที่ร่างกำยำสง่างามประตูศักดิ์สิทธิ์ก็กระโจนออกมาและเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่ไพเราะยังคงอยู่ที่นี่ชั่วขณะหนึ่งมันทำให้มึนเมา บูมลำแสงแห่งพลังเหนือธรรมชาติพุ่งออกไปและพุ่งเข้าใส่เต้ามู่หยูที่กำลังหลบหนีโดยตรงแม้ว่าฝ่ายหลังจะต่อต้านอย่างแข็งขันแต่ช่องว่างของพลังที่รุนแรงทำให้การต่อต้านของเธอดูเล็กน้อยและไม่มีพลังและเธอก็ถูกพลังเหนือธรรมชาตินี้โจมตีทันทีเขาบินออกไปด้วยเสียงอู้อี้และตกลงไปที่พื้นพร้อมกับกองเลือดใต้ร่างของเขาราวกับว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ เว่ยรูโอยูนล้มลงกับพื้นและเดินไปทางด้านนั้นทันใดนั้นเต่าโมยูที่กำลังจะตายก็ระเบิดความโกรธออกมาอย่างกระทันหันและพลังเวทมนต์ก็เข้าโจมตีเว่ยรูโอยุนรบกวนความสนใจของเธอและในขณะเดียวกันก็หนีไปไกลอีกครั้งจบบทนี้